สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรองเท้านารีคางกบใต้นะครับ เป็นคางกบจากแหล่งป่าของจังหวัดพัทลุงครับ กรณีนะครับผมได้มา สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะครับ ตอนผมได้มาเขาอาศัยอยู่ตามผาหินค่อนข้างจะร้อนเลยนะครับ ทำให้ใบของเขามีลักษณะแคระแกนนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่เขาอาศัยอยู่นะครับ ดอกบานมามีลักษณะสวยงามนะครับคางกบกอนี้ก็จะมีจุดเด่นที่สีสันนะครับ ดูลักษณะของสีกลีบดอกนะครับ ด้านหลังคาดอกก็จะเป็นสีเขียวไล่มาเป็นสีม่วงเข้มๆเลยครับ ด้านบนก็จะเป็นสีขาวตัดกับกลีบด้านข้างที่เป็นสีเขียวม่วงสวยงามมากๆเลยครับ จุดปะก็จะเป็นจุดแน่นๆนะครับ เป็นจุดไฝสีดำๆเป็นเอกลักษณ์ของคางกบนะครับ ภาคใต้ก็มีคางกบจากหลากหลายแหล่งนะครับ มีความสวยงามแตกต่างกันไปครับ